โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของอิสราเอลนะครับ ตรงกับวันเสาร์ ก็เป็นวันรถไม่วิ่งนะครับของอิสราเอล หรือว่าทางอิสราเอลเขาจะเรียกว่าวันยมคีปุตนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูนะครับว่ารถไม่วิ่งในประเทศอิสราเอลจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะขี่จักรยานเล่นนะครับ แต่จักรยานขี่ได้อยู่นะครับ แต่ว่ารถยนต์ไม่มีรถวิ่งเลยนะครับ เป็นวันหยุดของอิสราเอลนะครับ จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลกัน เดี๋ยวไปเตรียมตัวสักครู่ครับ โอเคครับ เตรียมตัวเรียบร้อย
โอเคครับ เราก็ออกจากที่พักเราครับ วันนี้ก็เป็นวันที่รถไม่วิ่งนะครับ เราก็มาถึงสามแยกก็มีแต่คนปั่นจักรยานเล่นกันนะครับ ปั่นจักรยาน วันนี้รถที่อิสราเอลไม่วิ่ง ก็มีแต่คนปั่นจักรยานกัน ส่วนพวกผมก็กำลังเดินทางจะไปเล่นน้ำทะเลที่นาตาเนียกันนะครับ ก็ไปกัน 4 คนนะครับที่ทำงานด้วยกัน ก็ขี่ตามถนนแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรถวิ่ง แล้วก็ขี่กลางถนนได้เลย วันนี้ที่อิสราเอลรถก็ไม่วิ่งเลยนะครับ ก็มีคนมาเดินเล่นขี่จักรยาน เราขี่จักรยานไปเราก็เห็นระหว่างทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีคนปั่นจักรยาน ส่วนพวกผม 4 คนก็ขี่จักรยานไฟฟ้า ก็มีคนปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็ขี่กันไปเรื่อยๆครับ ก็ประมาณ 10 กว่าโลอยู่นะครับ ดูข้างทางครับ มีคนปั่นจักรยานเล่นกัน ส่วนพวกผมก็ขี่จักรยาน อันนี้ก็เป็นทางโค้งข้ามทางรถไฟนะครับ แล้วก็ขี่กันมาเรื่อยๆ ไปด้วยกัน 4 คันนะครับ คนไทย ระหว่างทางก็ให้ดูบรรยากาศข้างทาง เป็นตึก เป็นต้นไม้ แล้วก็ขี่กันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ขี่กันไปไกลอยู่นะครับ มีเด็กน้อยขี่จักรยานเล่น นี่เราก็สามารถขี่เข้ากลางถนนได้เลย บรรยากาศก็ข้างทางก็มีคนปั่นจักรยานฝั่งนู้น แล้วก็มีคนปั่นจักรยานมาแซงเรานะครับ ปั่นจักรยานธรรมดาปกติ แต่เราใช้จักรยานไฟฟ้า ตอนนี้ก็เรามาถึงใกล้ๆถึงแถวห้างแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นเขา นี่ก็มีไฟเขียวอยู่ เราก็ไปอย่างเดียวครับ ไม่มีกฎจราจร อันนี้เราก็มาตึกห้าง มีคนเดินอยู่ข้างทาง มีเสาไฟฟ้า แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆ นี่เราก็มาวิ่งตรงถนนรถใหญ่วิ่งเลยนะครับ ลอดอุโมงค์ นี่ก็ใกล้ๆจะถึงนาตาเนียแล้วครับ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆ นี่บรรยากาศข้างทางมันตึกร้างเลย ไม่มีรถวิ่ง ไม่มีคนมาทำกิจกรรมอะไร มีแต่อยู่บนถนนนี้แหละครับ บรรยากาศข้างทาง นี่แล้วก็ไปเราจะเลี้ยวขวาขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็จะส่งไปทะเล นี่เขาก็กำลังทำถนนใหม่กันด้วยนะครับ เททางยางมะตอยกันอยู่ เห็นตึก นี่ก็ข้างทางนะครับ บรรยากาศข้างทาง นี่เราก็เลี้ยวขวาขึ้นมาแล้ว โอเคครับ เราก็กำลังจะเข้าในตัวเมือง ก็มีเด็กมาขี่จักรยานเล่นกันนะครับ ไม่มีรถวิ่ง ก็มีไฟเขียวไฟแดงปกติ นี่ก็ขี่มาก็เห็นคนอยู่ข้างทางเต็มเลยนะครับ มาลูกเด็กเล็กแดงมาทำกิจกรรมเล่นกัน นี่ก็เป็นสี่แยก เราก็ขี่ไปอย่างเดียวครับ ดูซ้ายดูขวา ไม่มีจักรยานมาเราก็ข้ามไปเลย นี่แล้วก็เข้าในตัวเมืองแล้วนะครับ ในตัวเมืองนาตาเนีย ก็มีรถจอดอยู่ข้างทางแบบนี้ครับ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นในตัวเมืองนะครับ ในตัวเมือง เขาก็มาทำกิจกรรม กับลูกๆหลานๆ กับเด็กๆ ไม่มีรถวิ่งแล้วก็ ขี่จักรยานสบายเลยกลางถนนเลย สี่แยก ไฟดงไฟแดงเราก็ มีเด็กน้อยมาเล่น แล้วก็มองซ้ายมองขวา เราก็ขี่ไปได้เลย อันนี้ผมก็เห็นเด็กน้อยขี่มาเยอะก็เลยขี่บนฟุตบาทหลบให้เด็กนะครับ ก็ขี่ไปบนฟุตบาทไป แล้วก็ขี่กันมาเรื่อยๆนะครับ ไกลอยู่ ก็ ขี่จักรยานประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะมาถึงนาตาเนียนะครับ เป็น จักรยานไฟฟ้า นี่ก็ขี่มาก็มีเด็กน้อยข้างทาง นี่ก็มีเด็กมีครอบครัว อยู่กลางถนนเลยรถไม่วิ่ง ตอนนี้เราก็ มาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็ จะขี่ตรงขึ้นไปนะครับ ตรงขึ้นไปก็จะเป็น ทะเล อันกว้างใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ ขี่ตรงไปเรื่อยๆก็มีรถมีจักรยาน มีเด็กน้อยอยู่ข้างทางเต็มเลยนะครับ ข้างหน้านู่นก็จะเป็น ทะเลเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นทะเลแวบๆนี่เราก็มาถึงทะเลแล้ว นี่ก็เป็นทะเล สุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็มาถึงทะเลแล้วก็มาชมวิวอยู่ข้างบนก่อน มาดูวิวข้างบนนะครับ ทะเล นาตาเนียนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ถ่ายวิวข้างบนให้ดูนะครับว่าวิวจะเป็นยังไง เราอยู่บนที่สูงนี่ครับวิวอยู่ข้างบนก็มีเขากั้นหินไว้ กันคลื่นคนก็สามารถไปเล่นน้ำได้นะครับกันคลื่นไม่ให้คลื่น ขึ้นฝั่งให้มันแรงนะครับ โอเค หลังจากที่เราถ่ายเสร็จเราก็จะลงไปข้างล่างกันแล้ว โอเค เราก็ถึงทางลงแล้ว แล้วก็ขี่ลงไปเลย โค้ง โค้งแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ เราก็จะได้ไปเล่นน้ำกันแล้ว น้ำทะเล นี่นะครับก็มีคนขี่จักรยานกัน นี่ก็เป็นทางลงแบบชันๆเลยนะครับ ถ้าไม่เบรกก็ลงไปเลย โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ข้างล่างก็มีคนเล่นน้ำอยู่นะครับ แล้วก็จะหาที่จอดจักรยานกันนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ลงไปเล่นน้ำกันนะครับ วันนี้ก็จะเอากล้อง GoPro นะครับ มาลองถ่ายดูปลากันนะครับว่า
แล้วก็รถจอดเรียบร้อย แล้วก็ไปลงเล่นน้ำดูปลานะครับ นี่นะครับ กล้องลงใต้น้ำ GoPro เห็นลูกปลาเยอะมากเลยนะครับ น่าจะมีเป็นพันๆหมื่นๆนะครับ อันนี้ไม่ได้กอนะครับ นี่ ลูกปลา น่าจะเป็นปลาซิว ปลาซิวทะเล เยอะมากๆเลย อันนี้แค่ริมฝั่งนะครับ ตรงที่เขาเอาก้อนหินมากั้นคลื่นนะครับ นี่ก็มีปลาซิวทะเลมาหากินกัน คนก็ไปกวนกันนะครับ นี่ก็ว่ายหลบคนครับ คนก็ไปกวน ปลาก็ว่ายหลบซ้ายหลบขวากันอยู่ น่าจะมีเป็นพันๆ เป็นหมื่นๆนั่นนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะเอากล้องมาตั้งอยู่ตรงทรายนะครับ นี่ก็กล้องน่าจะตั้งต่ำเกิน ก็เห็นปลาว่ายไปว่ายมา ถ้าตั้งกล้องสูงกว่านี้ก็น่าจะเห็นปลาอยู่ นี่นะครับ ปลาซิวน้อย ปลาซิวทะเล ถ้าเป็นบ้านเรานะ โอ้ย เอาแหมาหว่านทีเดียว ได้เยอะเลยนะครับนี่ ดูนะครับ เยอะมากๆเลย แล้วก็ไปเล่นน้ำ ไปดูปลากัน น้ำทะเลก็อย่างว่าล่ะครับ น้ำทะเลเค็ม ดูปลาครับ สวยงาม เสียอย่างเดียวครับ ตั้งกล้องต่ำเกิน
นี่ก็น่าจะโดนคนไล่วิ่งไปวิ่งมา ตกใจนะครับ พวกผมก็เอากล้องไปตั้งไว้แล้วก็ไล่ปลากัน โอเค ตอนนี้เราก็จับกล้องมา ถ่ายดู ฝูงปลา ไล่ถ่ายดูนะครับ ไล่ถ่ายปลาซิวนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้เยอะมากเลยครับ เป็นหมื่นๆตัวเลย อันนี้เราก็ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับ ก็เห็น ปลาตัวเล็กๆ ค่อยๆว่ายกันนะครับ พอเราเข้าไปใกล้ปั๊บ มันก็จะ แตกกระจายเลยนะครับ จับก็จับไม่ได้นะครับ เข้าไปตรงไหน ปลาก็จะ แหวก แหว่งเป็น หลบคนไปหมดเลยนะครับ นี่ก็ให้ชมใต้น้ำ นี่ก็คนถ่าย นี่ครับปลา ทีนี้เราก็ลองมาถ่ายโขดหินเล่น ไม่มีอะไร ก็มาถ่ายฝูงปลาต่อ นี่ก็ฝูงปลาเยอะมาก ดูข้างบน นี่เป็นโขดหินนะครับ แล้วก็ลงมาถ่ายข้างล่างต่อนะครับ ข้างล่างก็ฝูงปลาวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้เลย วิ่งไปวิ่งมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ไล่ถ่ายฝูงปลาไปเรื่อยๆนะครับ กล้องโกโปรนี้ก็ดีจริงๆ ถ่ายในน้ำได้ด้วย เห็นปลา อยู่ใน ใต้น้ำ ถ้ากล้องโทรศัพท์ก็ถ่ายไม่ได้ครับ นี่ผมก็ถ่ายมาตรงนี้ก็เห็นมีปลาทูหรือเปล่า ตัว ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ว่ายๆอยู่ นี่ครับปลาทูหรือเปล่า ปลาเยอะมากเลยครับ ตรงโขดหินนี่ นี่ก็น่าจะว่ายต่ำก็เลยไม่เห็น นี่เราก็มาดูฝูงปลาฝูงนี้ครับ ว่ายกันเป็นฝูงๆ อันนี้เราก็อยู่ไกลหน่อยนึง ตอนนี้ก็ว่ายมาใกล้ๆนะครับ นี่ก็ ไม่ได้ก่อนะครับ ปลาว่ายหนีเอง เนี่ยวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวา ผมยืนอยู่ตรงนี้มันก็แบกผม ให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับ มันก็หลบซ้ายหลบขวา น่าจะหนีคนฝั่งนู้นมาหรือเปล่า หลบซ้ายหลบขวาครับ กล้องดีจริงๆ ถ่ายใต้น้ำได้ด้วย เราถ่ายเสร็จแล้วก็ถ่ายปลาเล็ก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายข้างบน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกปลาอะไรนะครับนี่ ปลาคล้ายๆปลาดูดฝุ่น ช็อกเกอร์บ้านเราหรือเปล่า อยู่ตามโขดหิน แล้วก็มาดู นี่ก็ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่นะครับ น่าจะมาดูกินตะไคร่น้ำ ตะไคร่น้ำ อยู่ตามก้อนหิน แล้วก็มา ส่องดูปลากัน อยู่ตรงนี้2ตัว ทีนี้เราก็มาส่องตรงนี้ แล้วก็ไปดูในซอกหินข้างในก็มีอยู่ อีก2ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับมาถ่ายปลาซิวเล็กเหมือนเดิม แล้วก็ถ่ายใต้น้ำดูปลาไปเรื่อยๆ ปลาเยอะมากเลยเป็นหมื่นๆตัวเลยมั้ง หว่านแหทีหนึ่งน่าจะได้ดูนะครับปลาวนคน คนอยู่ตรงกลางนะครับปลาวน อ้อมคนเลยนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากเลย หลังจากเราถ่ายปลาข้างล่างเสร็จ เราก็มาถ่ายบน ก้อนหินนะครับมาดูคลื่นบนก้อนหิน ดูคลื่นบนก้อนหิน ดูน้ำทะเลซัดคลื่นขึ้นมาก้อนหินนะครับ พอเรา ดูคลื่น อันนี้สักพักหนึ่งนะครับเราก็ จะ ขอตัวกลับ ไปที่พักก่อนนะครับ